ค่ะ เรามีสายอีกสายหนึ่งนะคะ เป็นสายของคุณการค่ะ คุณการคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอโอคุณหมอสุกมลนะคะ ปรึกษาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคือการมีปัญหาที่ว่าตอนนี้การแต่งงานคือมีแฟนชาวต่างชาติที่เป็นชาวอังกฤษอะนะคะอยู่กินกันมาสามปีแต่แฟนเป็นคนที่มีอายุคือห้าสิบสองแต่การเนี่ยยี่สิบแปด
ค่ะ โอ
ครับ
ก็คือว่าการเนี่ยคือคือแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงปกติการเข้าใจว่าเขาจะเป็นคนที่อารมณ์ทางเพศต่ำแต่มันไม่ใช่ค
้
ครับ
ือเขาจะมีอาการที่แบบว่าเวลาจับก้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ง่ายมาก
อืม
อือฮึ
ก็คือ แล้วก็คือชอบให้ทำทางแบบว่าทุกอย่างเลยคือออร่าแล้วคือเขาชอบเข้าประตูหลังด้วย
อืม
ก็คืออยากจะทราบว่าแฟนเนี่ยมีปัญหาทางจิตไหมหรือว่าชอบทางด้านนี้แบบมากเกินไป
ครับ
อืม
อืมความต้องการทางเพศเอ่อเขามีบ่อยมากแค่ไหนครับ
วันหนึ่งก็คือกึ่งเกือบสี่ครั้งอะค่ะบางทีเราทำงานบ้านอยู่อย่างเงี้ยถูบ้านอยู่อะนะคะ
ครับ
ก็คือว่าจะเป็นคนใส่กางเกงขาสั้นหรือชุดนอนบางๆเขาก็จะเกิดเกิดอารมณ์
อะไรคืออะไรคือสิ่งที่คุณการยอมรับไม่ได้คือบ่อยมากเกินไปหรือว่าเอ่อ พฤติกรรมที่เขาแสดงออกก็คือ oral sex vaginal sex anal sex ด้วย
แปลกๆอ่า อืม
ใช่ทางประตูหลังก็ก็ชอบมากอันดับหนึ่งก็คือประตูหลังก็คือจะชอบมากก็คือบางทีเราก็ทนไม่ได้ใหม่ๆอะนะคะ
อ๋อเขาชอบ
อืมแต่คุณการไม่ชอบ
แต่คุณไม่ชอบ
ก็คือ มันก็ไม่เชิงไม่ชอบแต่ว่าบางครั้งก็คือเราต้องการที่มีความสุขก็คือทางหน้ามากกว่า
อืม
อืมเข้าใจเข้าใจ
ครับครับ
อ่าใช่แต่น้อยครั้งที่เราจะเสร็จร่วมกันนะคะสำเร็จความใคร่ด้วยกัน
ครับ
คือจะให้เขาสำเร็จทางนั้นนั้นมากกว่าค่ะ
อือฮึ
อือฮึอือฮึ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะมีปัญหาทางจิตด้านนี้ไหมคือมุ่งมั่นเรื่องนี้ได้
เออเคยปฏิเสธไหมฮะ
ไม่เคยอะค่ะก็คือก็มีความสุขเหมือนกันแต่ว่า
ครับก็โอเค
คือ ก็โอเคอะค่ะแต่อยากทราบว่าเขาผิดปกติ
แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อ๋อหลักๆคืออยากทราบว่าแฟนเนี่ยอยู่ในเครือข่ายแบบเซ็กจัดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืมผิด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ปกติ
ค่ะใช
อ่า
ไหมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
่ ใช
อย่างนี้เซ็กจัดไหมห้าสิบสองวันละสี่ครั้งโอ้โห
่
โอ้โห
ยอดไปเลยคุณลุง
ห้าสิบสองค่ะดี
<laughs> นั่นน่ะสิห้าสิบสองเออ
แล้วเขาเป็นคนแข็งแรงอะค่ะ
ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้วิธีที่ได้ผลคือการใช้ยา
เหรอ
จริงๆจะ
ยาให้ไปกดความรู้สึกกันเหรอฮะ
อ่ะฮะเราใช้ยาที่รักษาคนไข้โรคหลังเร็วเนี่ยก็คือ
อ๋อ
antidepressant ก็คือยายาต้านอารมณ์เศร้าเพราะว่ายาต้านอารมณ์เศร้าจะมีอยู่
ค่ะ
สามสี่ ตัวที่ที่กินแล้วจะมีฤทธิ์ข้างเคียงไปลดเรื่องของความไวในการหลั่ง
อ๋อ
อ่าลดเรื่องของการตื่นตัวทางเพศ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะแล้วจะสงบลงเยอะแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้น
อืม
แล้วหลายๆรายเนี่ยที่เขาคิดแผลงๆหรือว่าจะต้องแบบจินตนาการอะไรที่แปลกๆเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกสงบลง
อย่างนี้ ค่ะ
อ๋อ
นะแล้วเซ็ก
อืม
ค่ะ
ที่มีถึงวันละ สามสี่ ครั้งปัจจุบันนี้คนไข้ฝรั่งรายนั้นก็ลดลงเหลือวันละหนึ่งครั้ง
อ่าฮะ
ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ภรรยาเขายอมรับได้
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
ครับใช้ยาลดครับใช้ยาลด
แต่อย่างนี้ต้อง
ใช้ยาลด
แต่ไม่ ไม่หายนะคะคุณหมอ เพราะว่าจริงๆคุณการเขาก็ยอมรับ
ไม่หาย
คือถ้าใช้ยาหนักๆก็มันก็จะไปกดจนกระทั่งไม่มีการตื่นตัวทางเพศเลย
ได้ มากเกินไปอืม อืม
มันมียาอยู่สองสามกลุ่ม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งก็คือใช้ยาต้านอารมณ์เศร้ากลุ่มที่สองก็คือใช้ยาที่เขาเอาไว้รักษาโรคต่อมลูกหมากโตฮะแล้วมันจะมีฤทธิ์ทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศลงคืออารมณ์
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทางเพศจะน้อยลงกลุ่มที่สามก็คือใช้ยาคุมกำเนิดของผู้หญิงฉีด
อ๋อเหรอฉีดเข้าไปในผู้ชายเนี่ยนะอ๋อ
ฉีดผู้ชาย ฮะก็
จะเป็นฮอร์โมนเหรอคะ
ใช้ฮอร์โมนซึ่งวิธีหลังเป็นอันอันสุดท้ายที่เราจะใช้เพราะว่าถ้าฉีดทุกเดือนทุกเดือนเดี๋ยวผู้ชายจะเริ่มกระตุ้งกระติ้งมากขึ้น
อันนั้นอันนั้นจะกลายเป็นผลเสียเลยนะคะ
แต่
ส่วนใหญ่ผม
<laughs> ผมเสียเลย
จะเป็นผลเสียต่อตัวหนูด้วย
ก็จะใช้สูตรสองสูตรแรกครับ
อ่า
สามีคุณเนี่ยคือถึงแม้ว่าอายุห้าสิบกว่าแต่ว่าถ้าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวเนี่ย
ค่ะ
เออแล้วเขาไม่ได้ต้องเครียดเรื่องการงานนะเขาผ่อนคลายอะไร
เออ
ค่ะ
จากจากจากเรื่องของความวุ่นวายในชีวิตแล้วเนี่ยชีวิตเขาก็
อันนี้ใช่
ค่ะ
อยากจะหาความสุขทางผิวหนัง
อืม
แล้วก็มีคุณเป็นแม่บ้านก็
อ๋อ
ทางภาษาอืม
ก็โอเค
เป็นที่รองรับ
ก็ไม่ก็ร่วมกันนะฮะร่วมกัน
ครับ
ร่วมกั
ครับ
<laughs> ร่วมกัน
นค่ะ
อ่าคราวนี้ก็ก็ต้องบอกว่าก็เป็นผู้ชายที่ต้องถือว่าคันเร่งเครื่องแรงดี
อืม
น้ำมันยังมีอยู่น้ำมันหล่อลื่นดีแต่ว่าเบรกเขาอาจจะน้อยหน่อยนะครับคือก็
ค่ะ ใช่ อืม
ก็แล้วแต่ครับคุณอาจจะปฏิเสธเขาในเบื้องต้นก็ได้ครับว่าเออเออ สามสี่ครั้งมันมากไปแล้วมันไม่มีความสุขแล้วแค่วันละครั้งสองครั้งก็น่าจะเพียงพอ
ค่ะ
ไม่ยังไม่ต้องใช้ยานะแค่โดยวาจาก่อนอ่า
ครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆก็ก็ถึงการใช้ยาถึงเป็นอันดับสุดท้าย
ใช่โอเค
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างนี้ครับก็ดูก็คือว่าดูว่าสถานการณ์อะไรที่มันจะเป็นสิ่งเร้าไปกระตุ้นเขา
อืม
ฮะ
เออ
อืม
ค่ะ
บางทีท่าทางของเราที่เซ็กซี่หรือการแต่งตัวอะไรต่างๆ
ใช่
ก็อาจจะเป็นสิ่งเร้ากับเขาได้ครับ
อา
หรือไม่ก็เปลี่ยนท่าถูพื้นแทนที่จะ แทนที่จะเออคุกเข่าถูก็อาจจะใช้ไม้ม็อบถูอ่า
ทุกวันนี้ใช้ไม้ม็อบถูอยู่อะ
แล้วก็
อ๋อโอ้โหนี่ขนาดใช้ไม้ม็อบถูนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือผม ผมเริ่มรู้สึกว่าผมมีปัญหานะฮะ
ขอบคุณมากครับคุณการครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ ดีค่ะ
ครับ